ทำไมถึงเรื่องที่จะไม่ย้อมผมย้อมเนี่ยเราต้องย้อมไปเรื่อยๆแล้วมันยิ่งขาวขึ้นอีก mm hmm. ผมเห็นแล้วเห็นหลายคนแต่ยังไงผมก็จะไม่ย้อมแน่นอน mm hmm. ผมชื่อสันติเนตรสูตรนะครับทำอยู่โรงพยาบาลตำรวจเป็นช่างกายอุปกรณ์อายุห้าสิบหกปีครับเออฉันชื่อกุลาบเนตรสูตรคร่ะไม่ไม่ได้ทำงานนะครับเป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะครอายุ ห้าสิบเอ็ดค่ะทำไมถึงเรื่องที่จะไม่ย้อมผมย้อมเนี่ยเราต้องยอมไปเรื่อยๆแล้วมันยิ่งขาวขึ้นอีก <ừ> ผมเห็นแล้วเห็นหลายคนแต่ยังไงผมก็จะไม่ย้อมแน่นอนก็ปล่อยมันงอกไปโดยธรรมชาติแต่พอมาเห็นอันนี้เนาะก็เลยใช้ก็ลองใช้ดูก็โอเคไปด้ส่วนใหญ่เขาจะเน้นแก้ปัญหาในการยอมใช่ไหมครับ,รบใช่ครับใช่ครับโกอะไรเงี้ยออมเพราะว่าัวสัน ใช่ครับแล้วถ้าไม่ไม่เจอตัวนี้ครับที่มันช่วยเกี่ยวกับปัญหาเส้นผมนะฮะเรารู้สึกยังไงบ้างรครับว่าแบบต้องผมหงอกไปตลอดชีวิตหรือเปล่าเลยไหมครับผมก็กคิดว่า มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็แต่ยังไงผมก็จะไม่ยอมแน่นอนก็ปล่อยจะหาอะไรใส่ไปอะไรอย่างเงี้ยจะดูทดลองไปเรื่อยว่าไหนดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ดูมาหลายตัวใช่ไหมมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับแต่เราคิดว่ามันมันยุ่งยากไงมันต้องสะต้องใช้หลายอย่างต้องสะแล้วก็ต้องใส่มาเจอเนี่ยก็ชอบเลยเพราะว่ามันใช้แบบขั้นตอนเดียวเสร็จเลยอะไรเงี้ยดีตรงเนี้ยค่ะ